สวัสดีค่ะ เรามาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้พี่ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม ให้นิดหน่อยนะคะ เพื่อรับความรู้ดีๆนะ จากประสบการณ์ชีวิตตัวเองแล้วก็บวกกับเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มานะ ความรู้ต่างๆก็อยู่ในสมองแหละแต่บางทีอ่ะ มันเยอะเกินแล้วก็ให้หมด มันยังไม่หมดหรอกเนาะแต่เราอยากจะมาให้นะ ประสบการณ์ของฟันอย่างหนึ่งค่ะ ทุกคนคะในระยะที่ผ่านมาค่ะ เราอาจจะแปรงฟันเหมือนทั่วไปค่ะนะทุกคน แต่พอพอปัจจุบันเนี่ยเราเอาผลิตแปรงฟันเนี่ยที่เขาใส่ใจในเรื่องของฟันโดยตรง เหมือนเขากำลังทำงานให้ฟันติดกัน แล้วก็ นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องฟันผุด้วยพี่นิดเนาะแล้วก็นะคะ ฟันมันคลอนค่ะนะพอพูดถึงเรื่องฟันกันแต่งหน้าไปด้วยนะ วันนี้คุณฟันกำลังคลอนฟันกำลังผุอยู่ไหมหรือว่าใครยังไม่เป็นค่ะนะคะ มา มาเมาส์มอย กันได้นะคะทุกคนแล้วมาแชร์ประสบการณ์พิมพ์ใต้คอมเมนต์ในช่อง YouTube ได้นะคะว่ามันทรมานแค่ไหนนะบางทีเราไปพูดกับคนอื่นอะเล่าให้เขาฟังเขาว่าโอ้มันทรมานมาก เนี่ยสัญญานี้แหละที่ทำให้เราตัวเองว่าเฮ้ย เราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วโดยเฉพาะในตอนนั้นปัจจุบันเนี่ยนะก็ค่อยจะดีขึ้นแล้วล่ะภาวนาให้ดีขึ้นทุกคน ก็คิดบวกค่ะนะคะมันเจ็บรองช้ำคุณหมอบอกว่านะให้นวดให้เอาฝ่าเท้าแช่น้ำอุ่นนะแต่ก็ไม่ได้ทำหรอกนะทุกคนแต่เราซื้ออาหารเสริมมากินแทนค่ะ ที่มันลดไขมันลดน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะนะ อ่ะเพื่อ ให้ดีขึ้นนะคะนะคะก็รู้สึกนะคะ ก็คิดบวกก็โอเคหน่อยนะก็เดินได้หน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็รู้มาว่าการที่เราเป็นทั้งรองช้ำอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ แค่ผังผืดตรงเนี้ยนะมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดอะไรเงี้ย เราก็เลยซื้ออาหารเสริมมาดูแลหุ่นนะคะบวกกับต้องลดอาหารด้วยแต่ถ้าวันนี้ เพื่อนๆไม่อยากเขาเรียกว่า ไม่อยากลดอะไรเลยแต่เราก็สามารถหาผลิตภัณฑ์ถ้าไม่ใช่อาหารเสริมก็เป็น ดีท็อกสมุนไพรต่างๆที่เรา search หาอยู่ดูในช่อง YouTube ได้เลยอ่ะ มาดูแลตัวเองได้นะจริงๆแล้วลำไส้เราต้องต้องดีท็อกค่ะทุกคนค่ะ เพราะบางทีเรากินของหวานของมันเข้าไปอ่ะ มันมันสิเข้าไปเกาะนะคะพี่น้องเข้าไปเกาะอยู่ใน ข้างในร่างกายเราค่ะแต่พอเรากินเราดีท็อกเรา clean แล้วอ่ะร่างกายเราจะสะอาดค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันสะอาดหมดจดตอนไหนแต่เราก็ต้องกินจนกว่า มันจะรู้สึกดีสำหรับร่างกายเราอ่ะนะคะ เหมือนตัวพี่นะคะน้ำหนักพุ่งขึ้นที่แปดสิบใช่ไหมเออเราก็ยังว่าโอ้โหปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักขึ้นถึงขนาดนี้เลยนะเรา แล้วบางทีก็คิดบวกไปว่าเออ ฟันกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสงสัยเขาอยากให้เราผอม <laughs> คิดไปอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเวลามันเป็นมานะเหมือนกันกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะวันนี้กำลังเจอสถานการณ์ปัญหาต่างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะคะ พี่อยากจะให้ทุกคนนะคะนะ อยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ แก้ไขปัญหาค่ะนะคะถ้าวันนี้เรายังบ่นอยู่กับปัญหานั้นซ้ำๆๆๆค่ะอนาคตของเราอ่ะก็จะเกิดขึ้นแบบที่เราบ่นอีกแทนที่ปัญหานี้มันจะหายไปมันก็จะมีปัญหาที่สองที่สามตามมานะคะ ให้เราแก้ปัญหานะคะในแต่ละวันโดยการที่ นะคะทำตัวเองให้มีความสุขค่ะทุกคนคะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะอย่าไปโฟกัสที่คนอื่นค่ะนะว่าคนนั้นคนนี้จะคิดอะไรกับเราแต่โฟกัสที่ตัวเองให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ถ้าวันนี้แล้วก็พูดค่ะ พูด สิ่งดีๆหรือคิดแต่สิ่งดีในใจอ่ะชื่นชมตัวเองอ่ะนะให้กำลังใจตัวเองนะคะ เสมอ ถึงแม้ว่าเราไม่มีใครมาให้กำลังใจเราแต่ตัวเราอ่ะก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ อ่ะยิ้มนะคะกับตัวเองเสมอ ในการที่จะทำอะไรนะคะ แล้วสิ่งสำคัญ เรื่องของเมื่อวานคืออดีตนะคะ ทุกคนติดไหมติดที่ว่าเอาเรื่องของเมื่อวานมาพูดกับวันนี้นะคะเราแก้ปัญหาในแต่ละวันนะคะแล้วคุณจะสบายใจนะหรือวันนี้เราเกิดปัญหาแล้วล่ะโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินนะคะอ่ะเรารู้แล้วว่าเรามีปัญหาหนี้สินตรงนี้แล้ว เราต้องวางแผนเรื่องการหาเงินนะคะสำคัญมากนะคะ เราจะทำอะไรอ่ะให้เราอ่ะได้เงินมากกว่าเดิมเพื่อจะเอาเงินนั้นอ่ะไปโปะหนี้แล้วก็เข็ดค่ะเข้าใจไหมถ้าปิดหนี้ก้อนนี้ได้ก็คือจะไม่มีอีกเลยนะคะเราต้องปฏิญาณกับตัวเองแล้วก็จะไม่อยากได้อะไรที่มันเกินตัวเราค่ะนะเราต้องปฏิญาณกับตัวเองด้วยค่ะแล้วเราก็จะใช้ชีวิตนะระมัดระวังมากขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะเหมือนตัวพี่ค่ะนะ เรา เข้ามาขายของออนไลน์นะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นน่ะนะก็ขายได้กำไรหลายหมื่นแหละแต่เราไปเอาตังค์ไปยืมเข้ามานะคะ พี่อยากจะยืมเป็นบัตรเครดิตด้วยนะคะ ลงทุนไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ากดวนไปกดวนมามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใครที่กำลังเป็นคนที่กดบัตรเครดิตวนไปวนมาแล้วมันก็เพิ่มขึ้นไหมนะคะปัจจุบันพี่ก็เลยตั้งเป้าหาเงินค่ะเพื่อจะปิดหนี้ก้อนนี้ไม่เยอะหรอกนิดเดียวนะคะถ้าจะตั้งใจทำแป๊บเดียวก็หมดอ่ะแต่สำหรับใครที่เยอะนั่นแหละ ก็ให้ตั้งเป้านะคะหาเงินปิดหนี้แล้วก็อันไหนที่มันไม่จำเป็นที่อยากจะอยากได้อะ เราก็ไม่ต้องเอาเขาเรียกว่าเคยเป็นไหมอยากจะซื้อเพราะเปรียบอยากซื้อจะซื้ออวดใครอะไรประมาณเนี้ยเห็นคนอื่นมีเราก็ต้องมีแบบนี้นะคะพี่บอกเลยว่า อย่าหาทำค่ะ อยากจะบอกให้ทุกคนว่ามันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะคะอ่ะ ถ้าวันนี้เราเห็นเขามีทองเราก็ซื้อทองเหมือนเขาอ่ะเราไม่มีความสุขหรอกค่ะนะคะเรา ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนพี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะนะอิจฉาแล้วก็อยากจะได้อยากจะมีเหมือนเขาอยากจะลงทุนเยอะๆก็ไปหาเงินมาลงทุนแบบนี้ล่ะไม่เอาค่ะทุกคนคะวันนี้เราอยากจะลงทุนใช่ไหมในโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์จริงๆอ่ะคุณสร้างตัวตนค่ะคุณหาความรู้ต่างๆทำ YouTube ทำเพจสม่ำเสมอ ถ้ามีคนติดตามมากขึ้น ค่อยหาอะไรมาขายก็ได้ค่ะนะคะ เห็นไหมที่คุณเห็นแบบ ดาราดังๆอ่ะที่เขาเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรบางทีอ่ะที่แรกเขาก็ไม่มีไม่ได้ขายอะไรหรอกเขาก็ลุกขึ้นมาทำคลิปอันนู้นอันนี้สนุกเฮฮาไปมา ผลสุดท้ายให้แรงบันดาลใจต่างๆเอาไปเอามาเขาก็ทำแบรนด์เห็นไหมนะประมาณเดียวกันแบบนั้นเลยค่ะนะ คุณมีอะไรดีก็ เอาออกมาพูดโดยเฉพาะพูดเรื่องราวดีๆเพื่อแบบ ให้แรงบันดาลใจคนอื่นอ่ะ เขาจะได้แบบเห็นเราแล้วเขาจะได้สู้ต่ออ่ะ แล้วใครชอบพูดว่าเงินหายากบ้างนะคะ ถ้าเราบอกว่าเงินมันหายากเงินก็จะหายากค่ะ เพราะเงินเป็นพลังงานอย่างหนึ่งค่ะเราเอาเงินที่มีอยู่มาจับค่ะแล้วบอกหายากเขาก็จะไม่มาหาคุณแต่ถ้าบอกว่าเงินนี้หาง่ายจับอะไรมาขายก็ได้แต่เงินได้แต่ทองจับอะไรก็เป็นเงินไปหมดนะคะจับอะไรมาขายก็เป็นเงินไปหมดนั่นแหละ คุณจะทำให้แบบสมองค่ะเขาจะจำว่าเอ้ยเงินมันหาง่ายนะ เธอชอบหาเงินแบบนี้ใช่ไหมฉันจะช่วยเธอให้เธอหาเงินได้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยถ้าถ้าเราสั่งงาน จิตใต้สำนึกหรือสมองของเราค่ะนะ แบบไหนฮะ ไปแต่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ คือ พี่นิดเนื่องจากเวลาไปขายของเนี่ย เราก็เจอ พี่คนนั้นคนนี้เราก็ให้แรงบันดาลใจพี่เขาว่าพี่อย่าคิดแบบนั้นเลยนะคะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดที่ความคิดค่ะถ้าถ้าเราบอกว่าเงินหายากมันก็จะหายากในยุคสมัยก่อนใช่ค่ะเงินมันหายากนะคะเพราะเกิดจากเราคิดว่ามันหายากมันก็เลยหายากนะคะเราคิดว่ามันเหนื่อยมันก็เลยเหนื่อยค่ะตอนสมัยพี่ทำงานนะคะคนอื่นเขาบ่นว่าเหนื่อยแต่พี่นิดมีความสุขกับการทำงานมากนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเงินมันหาง่ายตั้งแต่ สมัยทำงานด้านการบริการมาแล้วค่ะ ตอนทำงานเราไม่ได้โฟกัสที่เงินเดือนนะทุกคน รู้สึกว่าการที่เราได้ไปทำงานเนี่ย มันดีจังเลยที่เรามีงานทำค่ะนะคะ แล้วเราอยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆ จากที่แบบ เออ หัวหน้าเขาสอนงานเรา เจ้านายเขาให้ความรู้อะไรเรามา เวลาประชุมอะไรพี่จะเป็นคนจดค่ะ นะ ประชุมอะไรก็ช่างพี่จะจด จดเอาจดเอาเราอยากรู้เราอยากได้ความรู้ค่ะ นะ เห็นไหม ข้อผิดพลาดก็มีของนะของพี่นิดนะคะ แต่ข้อดีของตัวพี่นิดคือค่ะ เวลาประชุมอะไรพี่เป็นคนฟังค่ะ ฟังแล้วเอามาใส่สมองแล้วมาพัฒนาตัวเองค่ะ ว่าเราควรจะแก้ไขตัวเองตรงไหนค่ะ ในในเนื้องานของเราค่ะ และเราจะใส่ใจลูกค้ายังไงให้ลูกค้ารักเรา มากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่เป็นคนที่ความจำดีมากนะทุกคน จำว่าลูกค้าอยากกินอะไรไม่อยากกินอะไรนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ นะ ด้วยความเป็นคุณแม่หลังคลอดนะ พี่ก็ศึกษาแล้วเราก็ขาดการกิน เรียกว่าว่านชักมดลูกค่ะ ทุกคนคะ นะคะ แล้วพี่นี่ก็ไปศึกษาว่าว่านชักมดลูกเนี่ยมันมี สรรพคุณตรงไหน ตอนที่พี่คลอดลูกคนแรกอ่ะ พี่ไปหาซื้อมากินเลยนะ อาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะ ที่ปรับฮอร์โมนนะคะ อ่ะ มีว่านชักมดลูกรากสามสิบต่างๆ พี่ซื้อมากินเลย แต่ปัจจุบันนี้ห่างเป็นปี สองปีก็ยังไม่ได้กินเลย แล้วเราก็ไปศึกษาใหม่ เพราะเนื่องจากเราที่ว่าเป็นตรงรองช้ำนี่แหละ เราก็เลยว่าเออ เราจะหาทาง หาสมุนไพร มาดูแลตัวเองให้มากๆแล้วอ่ะ ทุกคน มาพูดถึง ว่านชักมดลูกทำไมนะคะ ผู้หญิงคนเราเนี่ยเป็นคุณแม่เนี่ยค่ะ ทุกคนนะ อยากจะบอกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ เราเสียเลือดเยอะนะคะ เราให้นมลูกเยอะ สิ่งหนึ่งที่เราต้อง เชื่อไหม ช่วงตอนที่พี่นิดคลอดลูกคนที่สองใหม่ๆ สุขภาพพี่ดีมาก พี่กินน้ำขิงค่ะ น้ำขิงระยะเวลาหนึ่งปี พุงพี่ไม่มีเลยนะ หน้าท้องพี่ยุบมากเลยนะทุกคน แต่พอพี่ไม่กินนะสิ คนละเลเวลกันเลยนะ พี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ฉันจะซื้อน้ำขิง เต้าหวยน้ำขิงมากินตลอด หรือบางทีเราเข้าใจไหม ความรู้สึกคนเราอ่ะ มันขมอ่ะนะ มันกินยาก นี่แหละ ต่อไปนี้พี่ก็จะไปหาอาหารเสริมมากินค่ะ เพราะอะไร เนื่องจาก ไม่ได้มาขายของ จะมาเล่าให้ฟังว่า ข้อดีของการกินที่ส่วนผสมที่เกี่ยวกับว่านชักมดลูกอ่ะ พี่ไปอ่านสรรพคุณแล้วมันดีมาก ช่วยให้เม็ดเลือดอ่ะ กระจายดีอ่ะ ทำให้สุขภาพของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยค่ะ สุขภาพดีนะคะ สำหรับใครที่เอาลูกออกนมแล้วนะ ถ้าเอาลูกยังไม่ลูกออกนมกินไม่ได้นะ คุณแม่ตั้งครรภ์ ก็ไม่กินไม่ได้นะคะ นอกจากที่คุณแม่เลิก ให้นมลูกแล้วสามารถหาผลิตภัณฑ์พวกนี้มากิน มันจะบำรุงเลือดเรานะคะ ทำให้เส้นเลือดแข็งแรง แล้วก็ ช่วยให้มดลูกกระชับแข็งแรงนะคะ เข้าอู่ไว มัน มัน มันช่วยด้วย เพราะเป็นแคลเซียม บำรุงร่างกายของเราไปได้อีกอ่ะ นี่แหละ ทุกคน พี่อยากจะมาบอกทุกคนว่า มาแบ่งปันทุกคนในแง่ทางนี้ว่า <coughs> อย่ารอให้ สุขภาพร่างกายของเราอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ ให้เราดูแล ตัวเองตั้งแต่ตอนเนี้ย ถึงแม้ว่า เราต้องเสียตังค์ไปหาสมุนไพรธรรมชาติมากิน เราก็ต้องกิน หรือแม้ว่าเราต้องซื้ออาหารเสริมอ่ะ เราก็ต้องกินอ่ะทุกคน อย่ามัวแต่ไปเสียดายตังค์ เพราะเราทำงาน ก็เหนื่อยมากพอแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเราจะคิดบวกว่ามันไม่เหนื่อย แต่ว่า เราก็ต้องให้ตัวเองบ้างนะคะ ให้ตัวเองบ้าง พี่ก็ไปซื้ออาหารเสริม น้ำมันหกสหาย เกี่ยวกับดูแลร่างกายเป็นอาหารเสริม ช่วยให้แบบลดน้ำตาลลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ทุกคน แล้วก็ แก้ปวดไมเกรนนะคะ ลดความดันเบาหวาน ช่วยให้ภูมิเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะ หมดกระปุกนี้นะ ก็ว่าจะซื้อมาอีกเหมือนกันค่ะ แต่เขาไม่รับตัวแทน แต่ถ้ามันกินแล้วดีอะ เราก็จะกินไปเรื่อยๆ เชื่อว่า เขาเรียกว่า เชื่อว่าอาหารเสริมตัวเนี้ย เขากำลังทำงานให้เราอยู่นะ อ่ะ แต่ว่ากินแล้วแบบขับถ่ายดีมาก แล้วก็กินเจลลี่ไฟเบอร์ค่ะ พี่ก็ซื้อเจลลี่ไฟเบอร์มากินเพื่อล้างลำไส้ให้เราค่ะ ช่วยให้ขจัดนะคะ สารพิษที่มันตกค้างในในตับไตปอดร่างกายของเราข้างในออกมา เราไม่รู้หรอกกินเข้าไปแล้วก็จะขับส่วนไหนบ้าง แต่รู้ว่าเขาทำงานทั้งร่างกายเลยนะคะ ทุกคนอ่ะ ตัวอาหารเสริมตัวนี้เป็นดีท็อกเนาะ ที่เราซื้อมากิน แล้วยอดขายเขาก็เยอะมาก แต่ไม่พอชอบตรงที่ว่ามันกินเห็นผลจริง เออ แล้วมันเห็นผลยังไงนะคะ หนึ่ง ซื้อมาหนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งซองแรกค่ะ ออกแบบขับถ่ายออกเยอะมาก เราก็เลยโห เราคงจะสะสม ของมันอะของเสียเนี่ยไว้ร่างกายเยอะมาก มันออกจนแบบว่ามันออกง่ายอะนะคะ แล้วสมมติปัญหาสุขภาพร่างกายใช่ไหม เราไม่อยากให้มันเกิด เราก็ต้องเริ่มใส่ใจดูแลตัวเอง แล้วก็บวกกับการคิดบวกว่า เอ้ย ต่อไปเนี้ยไม่เป็นไรหรอก สุขภาพเราจะดีขึ้น เรากำลังดูแลตัวเองอยู่นะ ถึงเหมือนพี่น่ะนะ พี่ผ่านจุดนี้ค่ะนะ ถึงมันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่เราก็ยังคิดว่า เออ ขอบคุณฟันนะ รักนะ ขอบคุณฟันมากที่ทำให้เรามีฟันแข็งแรง ขอบคุณที่ทำให้เรามีฟันติดกัน ขอบคุณที่ทำให้เรามีอาการปกติแล้วนะ อ่ะ พี่ก็คิดบวกไปแบบนี้ค่ะนะ หรือแม้กระทั่งขาเนี่ยที่เดินไปเนี่ยมันเจ็บใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า ขอบคุณมากเลยนะอันดับแรกพี่ขอโทษก่อนนะขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอยู่ตรงนี้ที่ฉันไม่เคยดูแลใส่ใจเธอเลยนะจิตใต้สำนึก ฉันรู้ว่ามันเป็นเพราะเธอที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็ขอโทษเธอนะ ที่ฉันเคยรับปากเธอไว้ว่า ฉันจะดูแลสุขภาพร่างกายแต่ฉันกลับไม่ดูแล ต่อไปนี้ฉันจะดูแลใส่ใจเธอนะขอบคุณนะฉันกำลังกินอาหารเสริมอยู่นะเป็นสิบวันสิบกว่าวันแล้วนะขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้ฉันหายจากอาการนี้ขอบคุณที่ทำให้ฉันเดินไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้เส้นเลือดของฉันสะอาดแข็งแรงสุขภาพดีเนี่ย นะ ถ้าเราคิดบวกแบบนี้ซ้ำๆมันจะดียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดจะมาเล่าให้ฟัง มันดีต่อตัวเราค่ะจิตใจเราจะจิตใต้สำนึกของเราค่ะ เขาจะรับทราบว่าเออเราต้องการสุขภาพดีนะเขาจะทำงานให้เราแบบว่า สมองค่ะนะ ที่สำคัญค่ะพี่ได้ไปเรียนรู้ กับโค้ชคนหนึ่งนะคะในช่อง YouTube แล้วก็เรามาลองนึกถึงที่เราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์สอนมา เขาจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เราลืมทำค่ะนะคือก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราไปทำงานมา เราจะเคลียร์พลังงานเราต้องขอโทษตัวเองค่ะถ้าสมมติเราเผลอคิดลบหรือโกรธแค้นใคร เราเอาขอโทษตัวเองเสร็จทุกส่วนของร่างกายเลยแล้วก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันให้อภัย คนอื่นแล้วก็ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเองคิดแต่เรื่องดีๆก่อนนอนหรือฟังเพลงคลาสสิกไปหลับไปมันจะหลับง่ายหรือสวดมนต์ก็ได้ค่ะ แล้ว เราอ่ะ การใช้ชีวิต อย่าไปใส่ใจกับใครมากมาย มันจะทุกข์ใจถึงแม้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยจะมีคนทั้งคนรักและคนไม่ชอบเราใช่ไหม อ่ะ อย่าได้ไปใส่ใจค่ะนะจงรักตัวเองให้เยอะๆทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขนะถ้าวันนี้เรามีความสุขไม่มีสิ่งไหนมาทำร้าย จิตใต้สำนึกเราได้แน่นอนนะคะเราจงถ้าเราไม่ต้องการสิ่งไหนให้เราสลัดออกจากสมองได้เลยนะอ่ะ ใครที่กำลังเจอ เรื่องอะไรก็ช่างในโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมรอบข้างเจอคนนินทาพี่เป็นคนหนึ่งที่ปล่อยวางเรื่องคนนินทาไม่เป็นทุกวันนี้ไม่เอาไม่สนใจแล้วค่ะใครจะรักก็รักใครจะชอบไม่ชอบฉันก็ไม่ได้สนใจแล้วฉันจะตั้งเป้าอยู่ที่ว่าวันนี้ครอบครัวของฉันต้องดีกว่าเมื่อวานฉันต้องมีเงินเก็บมากขึ้น ฉันต้องมีเงินให้ลูกฉันกินนมกินข้าวกินขนม ลูกฉันต้องกินอิ่มนอนหลับแม่ฉันต้องกินอิ่มต้องสบายนะ ทุกคนต้องนึกเห็นคนที่เรารักด้วยนะอ่ะเวลาจะทำอะไรต้องนึกถึงเห็นคนที่เรารักหรือคำพูดเหมือนพี่นี่ค่ะก็ติดบ่วงนี้เหมือนกันค่ะถ้าเราพูดเรื่องราวลบๆบ่อยๆซ้ำๆอนาคตเราก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเราหยุดได้หยุดเลยค่ะนะคะเพื่อนความคิดลบๆพูดลบๆหรืออดีตที่ผ่านมา มันจะเป็นยังไงก็ช่าง พี่นิดขอให้ทุกคนค่ะสลัดมันทิ้งไปเถอะค่ะแล้วอยู่กับปัจจุบันทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อครอบครัวอีกเสียสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนะคะ เพื่อสังคมด้วยค่ะนะคะเพื่อประเทศชาติเราด้วยนะคะประเทศชาติเราจะได้น่าอยู่ค่ะ นะเราสามารถออกมาเป็นแสงสว่างนะคะเป็นคนดีได้อีกหนึ่งคนค่ะนะคะ มันก็ดีกว่าเราไม่ทำเลยค่ะนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งค่ะถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนหนึ่งที่นินทาว่าร้ายคนอื่นอยู่ค่ะหรือติคนอื่นอยู่ไม่ได้อยากจะบอกว่านะคะหยุดนะคะถ้าเราหยุดได้หยุดมันเป็นผลดีต่อตัวเราเองค่ะพี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ติคนอื่นค่ะนินทาว่าร้ายคนอื่นค่ะเคยเป็นมา เหมือนกันในอดีตทุกวันนี้พยายามปรับปรุงตัวเองค่ะ ไม่ป้องไม่ต้องการปรับปรุงแก้ไขใครเลยค่ะนะ ต้องการปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะสิ่งที่พี่มาแบ่งปันนะมันเป็นความจริงจากประสบการณ์ตัวเองการที่เรานินทาเขา เขาก็นินทาเรา การที่เราเครียดแค้นคนอื่นนะคะ คนนั้นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ตัวเรานั่นแหละที่ทุกข์ใจที่ไม่สบายใจนะคะ เลิกได้เลิกค่ะนะคะ เลิกได้เลิกเลยนะคะ แล้วก็ให้อภัย แล้วก็คิดซะว่าต่อไปนี้ จักรวาลนะคะหรือองค์พ่อพิฆเนศจะส่งแต่กัลยาณมิตรที่รักและปรารถนาดีมา สนับสนุนสินค้าที่เราขาย หรืองานที่เราทำ จะทำให้เราแบบทำงานราบรื่นทำงานสบายใจนะคะเชื่อเถอะว่า ผลของการที่คิดดีพูดดีทำดี ไม่ใช่คิดดีพูดดีทำดีแค่วันเดียววันหวยออกอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> ใครเป็นบ้างนะคะก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีทุกวันนะคะจะทำให้ทุกคน มีความสุขค่ะนะวันนี้พี่ขอจบคลิปนี้มันยาวแล้วนะอ่ะนะมีเรื่องอะไรก็จะมาแบ่งปันนะคะเดี๋ยวนะคะจะให้อีกคลิปจริงๆเนี่ยพูดภาพรวมไปไม่ได้สรุปอะไรเลยนะคะสรุปคือนะเอาสรุปแล้วกันนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะคะให้ขอบคุณ บอกรักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองทำไมต้องขอบคุณบอกรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ จะทำให้เรามีความสุขคิดบวกไว้ทำอะไรอยู่ให้รู้สึกบวกบวกเข้าไว้นะคะสอง ชีวิตในครอบครัวมองพี่ลืมพูดข้อนี้นะคะ มองเห็นข้อดีของลูกของแฟนพี่ก็เหมือนกันบางทีก็คิดลบเหมือนกับแฟนนะคะก็เลยนั่งคิดว่าเออไม่นะอย่าคิดลบเลยนะแฟนเราก็ดีจะตายนะคะแฟนเรารักเราห่วงเราตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ทำดีกับเราทุกอย่างนะข้อที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะนะเราจะได้สบายใจนะอย่าคิดไปไกลว่าเออแฟนจะไม่รักเราเขาจะนอกใจ กับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังคิดไม่ดีกับแฟนอยู่นะลองคิดข้อดีของเขาอ่ะอย่างน้อยเขาก็รักเราเขาอยู่เคียงข้างเราตลอดมาเขาไม่เคยทิ้งเราทำไมเราไม่รักเขาอ่ะทำไมเราไม่ใส่ใจคนที่เขากำลังอยู่กับเราทุกวันล่ะนะอ่ะ ใส่ใจรัก คนในครอบครัวนะคะมองหาข้อดีค่ะของกันและกันเข้าใจกันให้อภัยกันจะได้มีความสุขนะคะข้อที่สามเรื่องการเงินเหรอการเงินตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะอาจจะติดลบใช่ไหม ถึงอย่างน้อยเราก็มีงานทำอย่างน้อยเราก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่านี้จงจงบอกกับตัวเองว่าเงินเท่านี้แหละมันจะทำให้เรามีเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จงเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองว่าร่างกายของเรานี่แหละเขาจะนำพาให้เราอะไปมีเงินเก็บมากขึ้นมีเงินลงทุนเยอะๆมีชีวิตดีกว่านี้นะคะ อ่ะที่สำคัญเราต้องใส่ใจสุขภาพก่อนนะคะอ่ะ ต่อมา เรื่องอะไรอีกอ่ะ การงานการเงินความรัก สุขภาพ สังคม นี่แหละสังคมก็ออกมาทำความรู้แบบนี้ก็ได้ทำเพจทำ YouTube เป็นของตัวเอง นะพอมีพื้นฐานแฟนเยอะๆ ค่อยขายของก็ได้นะคะแต่เราทำในทุกวันเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าเอ้ยใครจะมาร่วมงานกับเราหรือเปล่าแต่เราให้ให้ไปด้วยใจบริสุทธิ์นะอ่ะ แล้วเราจะได้กลับคืนมาเองนะคะ พอเราเขียนคิวพี่น้อง อย่าเป็นเหมือนคนเหมือนพี่ในอดีตนะคะพี่ก็เป็นค่ะนะคะ ทำแล้วก็คาดหวังว่าเออคนนั้นคนนี้เขาจะมาอะไรกับเราแล้วมันนึกแล้วพี่ก็เลยไปนึกถึงตอนอดีตเหมือนกันค่ะว่า เออตอนที่เราขายของในอดีตเราไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นะเออ เราเป็นคนที่ตั้งใจยิ่งเขาคิดแค่นี้ที่ยิ่งให้ยิ่งได้รับถ้าตั้งใจขายเดี๋ยวมันก็ขายได้ขายดีเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเออทำไมคนนี้คนนี้ทำดีแล้วเขาไม่เห็นความดีของเราอ่ะเราก็จะไม่สบายใจค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องไปอยากเป็นคนสำคัญของเขาอ่ะนะคะ ให้เราแบบ คิดว่าเออเราทำดีที่สุดแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะนะเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าเขาสนใจเขาก็ซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย หรือจักรวาล เขาชอบเขาก็ส่งคนมาให้เราเองอะไรเงี้ย ความแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนความโกรธอ่ะ มันทำให้เราไม่มันไม่สบายใจจริงๆค่ะเพราะว่าพี่ก็เป็นคนนั้นมาก่อน เราก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองโกรธอ่ะ ให้ตัวเองมีความสุข ถึงแม้ว่าเราไปไหนมาไหนเราต้องยกมือไหว้นะพระพรหมเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็ต้องยกมือไหว้ท่านนะถึงแม้ว่าท่านมีจริงหรือไม่มีจริงเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเออถ้าถ้าไหว้แล้วมันทำให้เราสบายใจ เราก็ไหว้ไปเถอะนะคะ ขอพรท่านไปเถอะเพราะว่าเขาทำขึ้นมาเนี่ยค่ะเพื่อพระพรหมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชากันเนี่ย เขา ทำขึ้นมาเพื่อนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ ระลึกถึงความดีกับคนที่เขาเคยทำมาแล้วแล้วเราจะได้ไม่กล้าแบบ ทำสิ่งไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะพี่ เอ้า ตื่นแล้ว เอาอะไรลูก มีนมกินไหม ลูกชายตื่นแล้ว แบบนะคะขอให้มีทุกคนมีความสุขเอาสรุปคือว่าต้องคิดบวกแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วชีวิตจะดีเองค่ะอยู่กับวันนี้นะคะให้ดีที่สุดนะคะไปดูลูกกัน อะไรลูก